ชื่ออำนาจเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะบอกให้รู้ว่าข้าวตอนนี้มีอายุกี่วันนะ
อายุสามสิบห้าวัน
แต่ปุ๋ยยูเรียไปสามกระสอบ
ตามกระสอบแล้วก็อินทรีย์อินทรีย์สิบลูก
ทำไมใช้น้อยจัง อินทรีย์สิบลูก
ปุ๋ยขี้หมูอ่ะปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดขี้หมูอัดเม็ด
อ่ะปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด ใบที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่ามีปลายเหลืองๆบ้าง เคยใช้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ปุ๋ยยูน้ำมาก่อนเลยเนอะนะอันนี้รู้สึกเสี่ยงไหม
ไม่เคยใช้เลย
รู้สึกยังไงในการใช้ปุ๋ยยูเรียน้ำครั้งนี้
ก็ก็ก็เสี่ยงมั่ง
ดีแหละไอ้คำว่าไม่ได้ผลนี่ไม่ได้ผลแบบไหน
กลัวมันจะกลัวมันจะไม่เขียว
กลัวจะไม่เขียว นาอยู่เขาเรียกว่าอยู่สุพรรณบุรี ตอนนี้ก็คืออยู่บริเวณของบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดสุพรรณ วันนี้เราจะใช้ปุ๋ยยูรีน่าเป็นยูเรียน้ำนะคะ เป็นปุ๋ยที่ส่งออกและตอนนี้มาทำไว้สำหรับให้ชาวนาในประเทศไทยได้ใช้ อ้าวเริ่มเลยค่ะ ผสมได้เลย
เปียกทุกใบ <laughs>
Okay, you ready? What a show. Rock it, it, shot like that. What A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 .
ดูนี่ ต้นมันแข็งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ดีกว่าเดิมเยอะเลย
นะ นะ ดีกว่าเดิมเยอะเลยโต
โตใบตั้งต้นแบน พร้อม
พร้อมออกรวง
พร้อมจะออกรวงแล้ว
พร้อมจะออกรวงแล้ว
โตโตโตเยอะเลยโตโตสนัดเลยเนี่ย แต่ดูดูใบดูใบ
สามวันเท่ากับวันนี้กี่วันวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
เก้า
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสี่ถึงห้าวัน
ห้าวันแล้วห้าวันห้าวันวันนี้
ห้าวันแล้ว ห้าวันวันนี้
ผิดหูผิดตา
ผิดหูผิดตา นี่ นี่มั่นใจไหมมั่นใจไหมทีนี้
ใช้ได้ ทีนี้มั่นใจแล้วเดี๋ยวฉีดมาอีก
เดี๋ยวฉีดมาอีก
เดี๋ยวฉีดมาอีก
สั่งมาแล้วยัง
สั่งแล้วสั่งแล้วครับ
สั่งแล้วสั่งแล้วไหนดูซิไหนดูซิกะลอนนี้กะลอนนี้นี่อยู่นี้ยูรีน่าใช่ไหม
นี่ตอนนี้ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ดีแล้วเป็นไง เราจะใช้ตลอดไปไหม
จะใช้ตลอดไปเดี๋ยวจะซื้ออีก
เดี๋ยวจะซื้ออีกแล้วทำไม
สั่งซื้อแล้วด้วย
ซื้อแล้วด้วย โอ้เยี่ยมมากเลย แล้วทีนี้ว่าคราวหน้าเนี่ย เราจะใช้ปุ๋ยเม็ดอีกไหมยูเรียเม็ด
แต่เนี่ยผลผลิตถ้าฉีดอีกเที่ยวถึงมันถ้ามันผลผลิตมันดีเลยก็จะไม่ใช้แหละจะไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดแหละ
เลิก เลิกใช้ปุ๋ยเม็ดแล้ว
เลยครับปุ๋ยเม็ดเลยต้นทุนทุกลง
ต้นทุนถูกลงเนาะ
โอ้ยสะ สามพันนี่ฉีดได้ยี่สิบห้าไร่อ่ะคุ้มไหมคุ้มสิยูเรียลูกเท่าไรครับตัวนี้พันเจ็ดพันหก
ใช่ คุ้ม พันเจ็ดอ่า
นี่สามพันเองก็ได้ยูเรียสองกระสอบเองเนี่ย
ได้อยู่เรียสองกระสอบ แต่ว่าฉีดได้เต็มพื้นที่ของเราเลยนะ
สองกระสอบแล้วใส่มากก็หกเจ็ดไร่แต่นี่ได้ยี่สิบห้าไร่อะครับ
ยี่ห้าลาย
คุ้มไหมคุ้ม
คุ้มคุ้มจริงๆ
คุ้มจริงๆ
นอกจากใช้ซื้อใช้เองแล้วยังจะบอกต่อเพื่อนๆไหม
บอกต่อเพื่อนๆ
บอกต่อเพื่อนๆ